มาเห็นวัตถุดิบพรีเมียมเนื้อ wagyu A5 ยอมรับเลยว่าฟินมากก่อนจะได้กิน และคือเนื้อดีมากให้คะแนน 10 เต็ม 10 ไปเลย ส่วนตัวพิคันยาก็ต้องเอาไปย่างสิถึงจะฟินพามาร้านนี้เลยร้าน KEMURI พิกัดร้านอยู่บรรทัดทองร้านที่คนรักเนื้อต้องมาลองสักครั้งทีเด็ดของร้านนี้ก็คือสุกิยากิ A5 ส่วนเมนูอื่นๆก็จะเป็นเมนูสุกิยากิทั้งหมูและเนื้อข้าวหน้าเนื้อลิ้นวัวหรือจะเป็นพิคันยาย่าง และก็เปิดมาที่เมนูสุกิยากิหมู หมูในส่วนที่นำมาเสิร์ฟจะเป็นส่วนสันคอจะบอกว่าหมูนุ่มมากและยิ่งน้ำซุปมีความละมุนบวกกับข้าวที่เป็นข้าวญี่ปุ่นแท้ๆก็คือฟินแบบสุดๆ มาต่อที่เมนูพระเอกของทางร้านเลยเป็นสุกิยากิเนื้อ wagyu A5 แล้วด้วยความที่เราไปเห็นจากด้านล่างแล้วทั้งก้อนเนื้อก่อนสไลด์นู่นนี่นั่นก็คือบอกเลยว่าฟินตั้งแต่ก่อนกินแล้วเนื้อก็ว่าดีแล้วถ้าให้ฟินขั้นเทพไปเลยก็ชุบไข่ไปเลยหรือว่าจะราดไปเลยก็แล้วแต่ ส่วนข้าวหน้าเนื้อพิคันย่าอันนี้ก็เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ออนเซนชอบความที่หอมและฉ่ำของเนื้อย่าง เทคนิคการกิน